แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขมงคลปักหลักบน หนึ่ง ห้า แปด เก้า เลขปักหลักร้อย ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เลขปักหลักสิบ หนึ่ง ห้า แปด เก้า เลขปักหลักหน่วย ศูนย์ สอง สี่ เก้า เลขชุดสองตัวบน ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า เลขมงคลปักหลักล่าง สอง ห้า แปด เก้า เลขปักหลักสิบ สอง สี่ ห้า เจ็ด เลขปักหลักหน่วย สาม หก แปด ศูนย์ เลขชุดสองตัวล่าง สองสอง สองสาม สองหก สองแปด สองศูนย์ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขปักหลักร้อยเก้ามาตรงหลักนะครับ แต่หลักสิบกับหลักหน่วยสลับที่กัน หลักสิบ แทนที่จะเป็นศูนย์ก็เป็นสาม หลักหน่วยแทนที่จะเป็น ก็มีเลขสามอยู่นะครับ แต่ว่า มีเลขศูนย์ซึ่งเป็นหลักสิบไปอยู่ที่หลักหน่วยด้วย ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขปักหลักเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย แต่พอดีนะครับ หลักสิบก็มีเลขสาม แล้วหลักหน่วยก็มีเลขศูนย์ ก็เลยเป็น เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็คือสลับหลักสิบกับหลักหน่วย สลับที่กันนะครับ ผังเลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นิตยสารสมหวัง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่น หก สี่ เลขเด่นในตาราง เจ็ด หก สี่ แปด เก้า เลขชุดสองตัว หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขเด่น สาม เข้าหลักหน่วยบน